สวัสดีครับ พบกับ Coffee Talk Podcast ในเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ก็ปรับตัวลดลงอีก หนึ่ง วันนะครับ โดยที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้นลบไป หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ ลบไป หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยกดดันตลาดสำคัญเลยมาจากเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีนะครับ ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เป็นผลมาจาก การที่นักลงทุนเนี่ยกังวลว่าร่างกฎหมายงบประมาณใหม่ที่ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับเสนอก็อาจจะเพิ่มความตึงเครียดต่อปัญหาการขาดดุลงบประมาณที่สูงอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ bond yield นะครับ สิบ ปีที่พุ่งสูงขึ้นนะครับ เมื่อคืนนี้พุ่งไป สิบเอ็ด basis point นะครับ อยู่ที่ระดับ สี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยนอกจากเรื่องของร่างงบประมาณนะครับ ที่ทำให้ bond yield สูงขึ้นก็มีการประมูลนะครับ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ ยี่สิบ ปีนะ มูลค่า สิบหก billion ก็ดูเหมือนจะมีความต้องการค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ bond yield อายุ สามสิบ ปีของสหรัฐก็เพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้แตะระดับสูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนตุลาคมของปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยกดดันตลาดสำคัญแล้วก็น่าสนใจเพราะว่า ก่อนหน้านี้ดูเหมือนตลาดจะมองว่าร่างกฎหมายงบประมาณนะครับของทรัมป์นะครับในเรื่องของการ ลดอัตราภาษีนิติบุคคลเองก็ดีนะครับในเรื่องของการนำงบประมาณต่างๆมาจัดสรรใหม่เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยหนุนตลาดได้แต่ดูเหมือนสถานการณ์น่าจะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่ Moody's นั้นประกาศลดอันดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐนะครับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มออกมาชะลอนะครับ เรื่องของ bond yield ที่สูงขึ้นเนี่ย ก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้ว ถ้าเกิดร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับผ่านสภาเนี่ยตลาดจะมองเป็นปัจจัยบวกหรือปัจจัยลบกันแน่นะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดก็เริ่มกังวลเรื่องของ การขาดดุลงบประมาณของสหรัฐที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ พอ Moody's ลดอันดับความน่าเชื่อถือก็เหมือนเป็นการชี้ปัญหาให้เห็นเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะก็ต้องตามประเด็นนี้กันต่อไปนะปัจจัยที่ตลาดรอคอยก่อนหน้านี้ว่าเป็นปัจจัยบวกถ้าผ่านจริงๆนะครับกฎหมายฉบับนี้ผ่านจริงอาจจะไม่ใช่เป็นปัจจัยบวกอย่างที่คิดก็ได้นะเพราะต้องตามประเด็นนี้กันต่อไปนะเพราะว่าช่วงนี้ตลาดเปลี่ยนค่อนข้างเร็วนะครับ ส่วนผลตอบแทนของ หุ้นที่อยู่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ สิบเอ็ด กลุ่มเนี่ยมี สิบ จาก สิบเอ็ด กลุ่มนะครับที่ปรับลดลงนะครับกลุ่มที่ปรับลดลงมากที่สุดก็คือกลุ่มที่บวกขึ้นมาก่อนหน้านี้ได้ค่อนข้างดีในช่วง สามสี่ วันหลังนะครับก็คือกลุ่ม Real Estate ลบ สองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มนี้ก็ค่อนข้าง sensitive กับ bond yield นะเพราะ bond yield พุ่งสูงขึ้นก็เป็นกลุ่มที่ปรับลดลงแรงนะครับอีกหนึ่งกลุ่มก็คือ Healthcare นะครับที่ฟื้นได้ดีในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็ปรับมากลับมาลดลงลบ สองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหุ้นเพียงแค่กลุ่มเดียวที่สามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ก็คือกลุ่ม Communication Service นะครับบวกไป ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้นะครับก็บวกโดดขึ้นมาอยู่กลุ่มเดียวนะครับนำโดยหุ้น Alphabet หรือว่า Google นะครับเมื่อคืนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสวนกับทิศทางของตลาดโดยรวม หลังจากที่เมื่อ สอง คืนก่อนนะครับ Google นั้นเปิดตัว งาน Worldwide Developer Conference นะครับ เป็นงาน Google ไอ โอ นะครับ ก็ เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ในหลายรายการเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ด้าน เอ ไอ หลายรายการทำให้นักลงทุนเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นว่า Google จะยังความคงความสามารถนะครับในการแข่งขันด้าน เอ ไอ ไว้ได้นะครับ ฟีเจอร์เด่นๆ อย่างเช่น เอ่อ เขาเปิดตัว Google Meet นะครับ แอปพลิเคชันที่ใช้ประชุมเนี่ยก็เรียกว่าสามารถใช้ เอ ไอ แปลภาษาแล้วก็ขึ้นซับไตเติลระหว่างที่ประชุมแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ คุยกันคนละภาษานะครับ แต่ว่าสามารถคุยกันรู้เรื่องผ่านการใช้ เอ ไอ แปลซับไตเติลแบบทันทีทันใดนะครับ ก็อย่างเช่น ฟีเจอร์นี้ก็ทำให้นักลงทุนเริ่มกลับมาเชื่อมั่นว่า Google นั้นจะรักษาความสามารถในการแข่งขันเอาไว้ได้ ก็เลยทำให้ราคาหุ้นบวกสวนตลาดได้นะครับ และนี่ก็คือ Coffee Talk Podcast ทั้งหมดในวันนี้ พบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้สวัสดี